ก็สวัสดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ลูกค้าเอาเข้ามาซ่อมนะครับ ไมโครเวฟเขาบอกว่าไม่ร้อนนะครับ เครื่องทำงานมีเสียงดังไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คดูว่า ตัวไหนเสียนะครับ ก็ผมสันนิษฐานนะครับ เครื่องเปิดได้ปกติ ถ้าเครื่องไม่ร้อนก็จะมีไม่กี่อย่างครับ แมกนีตรอนเสียฟิวส์ขาด คาปาไดโอดอะไรพวกนี้นะครับ แต่ ผมลองวัดกระแสดูแล้ว ผม คิดว่าน่าจะเป็นฟิวส์ขาดนะ เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวลองมาเปิดดู ครับก็อย่างที่บอกครับ ผมมองมาที่ตรงนี้ก็ สันนิษฐานไว้ว่าฟิวส์ขาดครับ ฟิวส์ขาดจริงๆครับผม ตัวนี้พวกนี้ไม่เสียครับ เช็คแล้ว แต่ตัวนี้ฟิวส์ขาด เขาบอกว่า ลูกเอาของเล่นมาเวฟ มาใส่แล้วก็กดไมโครเวฟเล่นนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ฟิวส์ก็ ฟิวส์จริงๆครับ ขาดนะครับ โอเคขาดนะครับ ที่มีเสียงดังก็ พัดลมนะครับ ผมเห็น ผมลองเปิดละพัดลมดังจริงครับ โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนฟิวส์ดูก่อนนะครับ ก็ผม ลองเอาฟิวส์มาใส่ test ดูก่อนนะครับ ยังไม่ได้ เก็บรายละเอียดนะครับ ลองดูว่ามันใช้ได้เปล่านะ ร้อนแน่นอนครับ ไมโครเวฟส่วนมากจะกินกระแสอยู่ 6 แอมป์ 5 แอมป์ ถ้ากินกระแส 2-3 แอมป์นี่ยังไงก็ไม่ร้อนครับ โอเค เครื่องนี้ฟิวส์ขาด นะครับ ก็อันนี้ใส่ test เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ เก็บ อย่างอื่นก็ปกติดีครับ ใช้ได้ ก็หลังจากที่ลอง test ดูนะครับ ลองดูว่ามันร้อนไหม ร้อนนะครับ